นี่คือนวัตกรรมการใช้ PU โฟมที่ฉีดใส่พื้นบ้านโดยตรงสำหรับป้องกันพื้นทรุดตัวน้ำเซาะสัตว์เลื้อยคลานเข้าไปอาศัยใต้พื้นบ้าน
และปัญหาอื่นๆอีกมากมาย ฉีด PU โฟมทีเดียวครบจบทุกปัญหา พร้อมเก็บงานให้ลูกค้าสวยงามเหมือนสภาพเดิม และยังมีรับประกันงานให้อีก 2 ปีเต็ม
มีการสำรวจหน้างานก่อนเริ่มทำงานโดยละเอียดเพื่อให้การฉีด PU โฟมมีประสิทธิภาพสูงสุดดูแลลูกค้าเสมือนฉีดบ้านตัวเองครบจบเรื่องการฉีดโฟมหนึ่งเดียวในประเทศไทยสนใจติดต่อสอบถามเร็วที่สุดได้ที่ 0635654636